จักรพงศ์ ผลมาตร เจเจบับเบ้ นักเตะลูกครึ่งไทยกาน่า อีกหนึ่งแข้งที่น่าจับตามอง คลิปนี้ท็อปชบอลมาชวนแฟนบอลสุโขทัยแฟนบอลไทยพูดคุยเรื่องราวของเจบับเบ้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจบับเบ้นักเตะสุโขทัยวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เนี่ยถูกพูดถึงในวงโซเชียลต่างๆของโลกฟุตบอลไทยนะครับ หลังจากที่ไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่สุโขทัยบุกไปเยือนบุรีรัมย์นะครับ ต้องบอกว่าเจบับเบ้นัดนั้นเนี่ยปั่นป่วนกองหลังของบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีเลย ต้องบอกว่าลูกครึ่งไทยกาน่ารายนี้เนี่ยพื้นฐานหรือการฝึกฟุตบอลเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ เขาเป็นเยาวชนอะคาเดมี่ของทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและชลบุรี เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าเรื่องราวมันพลิกผันทำให้เขาตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสไปเดินสายอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาสู่ฟุตบอลอาชีพกับสุโขทัย เอฟ ซี ในตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่ทีมชาติไทยได้โค้ชอย่างอิชิมาโอกาสของนักเตะแต่ละคนที่เป็นนักเตะไทยเนี่ยเปิดกว้างสำหรับทุกคนนะครับ และอีกหนึ่งแข้งที่น่าจับตามองก็คงเป็นเจบับเบ้รายนี้นะครับ เป็นลูกครึ่งไทยกาน่าบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายเขาโคตรดีสไตล์นักเตะลูกครึ่งเลย หลายๆคนคงคิดนะครับว่าเขาเป็นนักเตะต่างชาติที่เล่นกับบุรีรัมย์เนี่ยแต่พอทราบว่าเป็นลูกครึ่งไทยกาน่าเนี่ยก็สนับสนุนที่จะให้น้องเนี่ยพัฒนาตัวเองเพื่อมาติดทีมชาตินะครับ ต้องบอกว่าทักษะการเล่นเนี่ยสามารถป่วนคู่แข่งของฝั่งตรงข้ามได้อย่างดี ทักษะการปล่อยกับบอลเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมีความแข็งแกร่งของร่างกาย เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ รับแข้งให้คมกว่านี้ เชื่อว่ามีโอกาสนะครับที่จะติดธงชาติไทยแน่นอน เพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปี เชื่อว่าน้องเนี่ยจะพัฒนาไปได้อีกไกลนะครับ เจบาเบ้เนี่ยเป็นคนที่เทคนิคเขาดีไปกับบอลดีขยัน แต่ข้อที่ต้องปรับปรุงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเล่นร่วมกับเพื่อน เรื่องของการตัดสินใจจินตนาการต่างๆ การเปิดบอล การจ่ายบอลเนี่ย ถ้าเจเนี่ยพัฒนาในเรื่องตรงนี้ได้เนี่ย เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามอง แล้วก็ขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ของทีมชาติอย่างแน่นอนสำหรับเจเจบับเบ้ จักรพงศ์ผลมาศนะครับ